สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการจานเด็ดชุมชน Soft Power โดยเทศบาลเมืองปราจีนบุรี รายการที่ไม่เพียงแต่จะพาทุกท่านไปพบกับเสน่ห์ของอาหารพื้นถิ่นในเขตเมืองปราจีนบุรีเท่านั้นนะคะ แต่เรายังจะได้พบวิธีการทำและก็เสน่ห์ของผู้คนในชุมชนนั้นๆด้วย และวันนี้เดี๋ยวเราจะเดินทางกันไปที่ชุมชนท้ายวัดหลวงค่ะ ชุมชนที่ไม่ได้มีเพียงแต่วัดโบราณเก่าแก่และแม่น้ำที่สวยงามเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีอาหารพื้นถิ่นที่เป็นอาหารรสเด็ดประจำท้องถิ่น นั่นก็ได้แก่ห่อหมกค่ะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะว่าวันนี้ชุมชนท้ายวัดหลวงจะมีอะไรมาทำให้พวกเราได้รับทราบกัน เชิญค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกท่านไปชมกันค่ะ ว่าชุมชนท้ายวัดหลวงจะมีวิธีการอย่างไรทำให้ห่อหมกกลายเป็นของเด็ดประจำชุมชนไปได้ โดยวันนี้นะคะแน่นอนท่านนายกธนวรรณภาคเพียรศิลป์นายกเทศมนตรีเมืองปราจีนบุรี จะเป็นผู้ดำเนินรายการและพาทุกท่านไปพูดคุยกับทางชุมชนท้ายวัดหลวงค่ะ ไปกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีทุกท่านเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตแทรกตรงนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะนายก
โอ้โห วันนี้นะคะเราก็จะมาที่ชุมชนท้ายวัดหลวงนะคะ
ให้มัน
วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอคะ
ห่อหมกค่ะห่อหมก ปลากระ
ห่อหมกปลา
ปลากายกับปลายี่สก
รวมกัน
คนรวมกันค่ะ
อ๋อ
ปลากายแม่น้ำเนี่ยค่ะนายก
แล้วทำไมต้องเอาปลาสองชนิดมารวมกันเป็นอย่างเดียวได้ไหมคะ
ไม่มันจะเหนียวไปค่ะ
อ๋อ มันจะเหนียวไป
ถ้าปลากายถ้าปลากายเอออย่างเดียวเนี่ยมันจะเหนียวแล้วก็จะแข็งค่ะ
อ๋อ
ยี่สกนี่ทำให้นุ่มค่ะ
ต้องต้องจำเป็นไหมว่าต้องปลากายกับยี่สก
ค่ะ
ปลากายกับปลาช่อน
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
อ๋อ ต้องปลาต้องเป็นปลากายกับปลายี่สกนะคะ จะได้รสชาติที่นุ่ม
ค่ะ
อร่อย โอเคอ่ะเดี๋ยวเชิญทางนี้เลยค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม
ค่ะ ค่ะ
สาธิต
สาธิตการทำนะคะว่าการทำห่อหมกห่อหมกปลาเนี่ยจะทำยังไง
สาธิตการทำ
เราจะมีพริกแกง แกงนะคะ หนึ่ง
พริกแกงนี่ซื้อจากตลาดป่ะคะ
พริกพริกแกงเราปั่นเอง
อันนี้ตำเองค่ะ
อ๋อปั่นเอง
ค่ะตำเองค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ
อะไรนะคะ
อันนี้ส่วนผสมนะคะ แล้วก็นะคะ ต่อไปจะเป็นกะทินะคะ
กะทิค่ะ
กะทิเราจะตักประมาณสองช้อนเนาะ ค่ะ อันนี้สาธิตนะคะ ต่อไปจะเป็นเนื้อปลาค่ะ
สาธิตกะทิกะทิด้วยหรือเปล่า กะทิที่ไม่ต้องใส่น้ำ
ไม่เป็นไรใส่ไปเลย
เอาใส่ค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้องตามของเราส่วนไข่ไก่
อ๋อเราต้องใส่ส่วนผสมทุกชนิดลงไปก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถึงจะถึงจะ
แล้วจะคนได้ใช้คนเวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
ฮะ
การคนเนี่ยใช้คนสองชั่วโมงค่ะ
ใช้ ใช้คนสองชั่วโมงค่ะ
สองชั่วโมง
ถ้าจริงๆที่ออกมาอย่างนี้คือเราคนสองชั่วโมงค่ะ
อ๋อ
น้ำปลาเราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะพริกแกงเราจะเค็มแล้วนะคะ โอเค อันนี้เราจะทำการกวนค่ะ กวนเลยค่ะ
อยู่คนเลย
เราจะทำการกวนนะคะ
อยู่คน
ประมาณสองชั่วโมงนะคะ
สามชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ เราจะคนให้
ให้มันเหนียวให้
เนื้อปลา
มันเข้ากับพริกแกงค่ะ
ให้ส่วนผสมทุกชนิดเข้ากันนะคะ
เข้ากันค่ะ
มีเนื้อปลาเป็นชิ้นๆด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ
อ๋อ โอเค หอมนะคะ หอมพริกแกงมาก
พอเรากวนได้สักพักหนึ่งนะคะ นะคะ
อืม
แล้วถั่วฝักยาว
ใบมะกรูดนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ
ไม่ใส่ ไม่ใส่ไม่ใส่
ใส่นะคะ โอเคได้ค่ะ แล้วสองชั่วโมงแล้วนะคะ เราจะทำการเอาถุงเนี่ย เอาปลาเอ่อทั้งหมดเนี่ยค่ะ ห่อหมกเนี่ยใส่ในถุงแล้วรัดยางให้แน่นนะคะ
อ๋อ
แล้วถังน้ำแข็งเราเนี่ยจะต้องใส่น้ำเพิ่มน้ำน้ำนิดนึงคือจะไม่มีน้ำแข็งล้วนนะคะ จะเหมือนดองอะนะคะใช้คำว่าดอง แล้วเราจะเอา เอ่อเอ่อปลาห่อหมกเนี่ยค่ะอัดลงไปให้แน่นประมาณอีกสองชั่วโมง เราถึงจะทำการมาหยอดในนี้ได้ค่ะ
ถึง
อ๋อ
หยอดในนี้ได้
จะเป็นอย่างนี้
ก็คือนำห่อหมกที่คนให้เข้ากันแล้วประมาณสองชั่วโมงนะคะเอามาใส่ถุงพลาสติก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนกับเราคล้ายๆกับการหมักหมูเนาะ อันนี้ก็แต่การนี้จะเป็นการคล้ายๆกับการการหมักห่อหมกคล้ายๆกันนะคะคำพูดคำพูดคือไปในแนวเดียวกัน
อ่าใช่ค่ะ
เอาไปใส่ในถังน้ำแข็ง ซึ่งจะต้องมีน้ำเป็นส่วนผสมด้วยนะคะ เราจะไม่แช่ในน้ำแข็งล้วน เหมือนถ้าเราหมักหมูเนี่ยที่จะทอดหรือที่จะทำกับข้าวเราก็ไปใส่ในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ได้เลย แต่การทำห่อหมกจะต้องไปแช่ ในน้ำ
ค่ะ
ก็คือคล้ายๆกับน้ำเย็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่เพียงแต่ว่ามีน้ำแข็งนิดหน่อยนะคะ
ค่ะ เหมือนกับเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนเราเอาไปดองอะค่ะ
อืม
แต่นั่นนี่คือเราเอาไปอัด
มันจะทำให้เนื้อปลาฟูขึ้นค่ะ เวลาเรานึ่ง
อ๋อก็คือความเย็น
ใช่ค่ะ แค่สองผ่านไปแล้วนะคะ
ค่ะพอสองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ
เราก็จะทำการหยอดเนาะลงในกระทงนะคะ
หยอดลงไปเลย
อ่าค่ะ อ่าค่ะ เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะนำห่อหมกตัวนี้ไปนึ่งนะคะ ในซึ้งนึ่งนะคะ อีกประมาณสักยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ เราจะทำการหยอดกะทิ นะคะ หยอดกะทิลงไปแล้วก็แต่งหน้าด้วย ด้วยเอ่อใบมะกรูด
อย่าเพิ่งใส่ค่ะหยอดกะทิก่อน
กับ กับพริก พริกพริกซอยนะคะ
อ๋อ อืม
ลงไปอันนั้นเป็นการจบค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ไปนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที
หอมนะคะ อันนี้อันนี้ยังไม่ได้นึ่งนะคะ หอมพริกแกงนะคะ หอมปลานะคะ อืม หอมกะทิที่ใส่ไปแล้วสักครู่นะคะ ใบมะกรูดก็ใส่ไปแล้วหอมค่ะ หอมทุกอย่างนะคะ นี่ส่วนผสมทุกอย่างอยู่ในนี้เลยนะคะ อย่างนี้ทานได้ไหมคะท่านไม่ได้นะคะ ยังไม่ได้นะคะ
อันนี้ที่ที่ทานได้ไหมตักมาเลยค่ะ
เราต้องไปนึ่งและจะอร่อยมาก
อัน
อืม
นายกชิมดูก่อน
นี้ก็คือผ่านไป ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็จะทานได้แล้วค่ะ
อ้าวนี่นะคะเป็นห่อหมกที่สำเร็จแล้วนะคะ
ให้นายก
ใครจะทานคะ
นายกค่ะ
นายกไม่ทานอันนี้
ทานเหรอคะ
ต้อง
นายก
อ่านี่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 เดี๋ยว
เอาออกค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออก
เกี่ยออกเกี่ย
เดี๋ยวจะ
ให้ค่ะเดี๋ยวออกเกียร์ให้นายก
ออกนายก
ไม่เป็นไรค่ะ นี
นายกเกี่ยอ่อกอ่า
เนี่ยนะคะ มีใบมะกรูดมีพริกนะคะ เพิ่มความอร่อย นี่เดี๋ยวจะกินให้ดู
กินให้ดูค่ะ อร่อย อร่อย
ค่ะ อันนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะห่อหมกจานเด็ด Soft Power ชุมชนท้ายวัดหลวงนะคะ ของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีสำหรับ เดือนนี้นะคะ เดือนพฤษภาคม วันนี้เดี๋ยวจะขออนุญาตให้กับประธานชุมชนนะคะ ได้นำเสนอก่อนว่า ห่อหมกของชุมชนท้ายวัดหลวงเนี่ย มีทีเด็ดอะไรเชิญค่ะ
ค่ะ ของชุมชนไทยวัดหลวงนะคะห่อหมกนี่ที่เด็ดคือเน้นที่ปลาค่ะ ปลาปลาฉลาดแล้วก็ปลายี่สก
ปลาคือต้องมีปลาสองชนิดผสมกันนี่เป็นเคล็ดลับใช่ไหมคะ
ต้องต้องมีปลาสองชนิดค่ะค่ะ
นี่เป็นเคล็ดลับ
ปลาอื่นก็ไม่ได้ค่ะมันจะไม่เหนียวแล้วมันก็จะออกคาวแต่ของเราท่านนายกลองทานนะคะว่าจะไม่มีคาวเลยค่ะ
ค่ะ ต้องเป็นปลากายกับเนื้อปลากายกับเนื้อปลายี่สก
ค่ะ ปลายี่สกค่ะ
บด
บดค่ะ
บดผสมกันนะคะสองชนิด
ค่ะแล้วก็เอามาผสมกัน
ค่ะ
แล้วก็ส่วนกะทินะคะเราใช้กะทิ เราใช้กะทิล้วนๆเลยค่ะ คือไม่มีน้ำเจือปนเลย ใช้น้ำกะทิที่กลั่นมาจากมะพร้าวเลยค่ะ ที่เอาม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 าทำเนี่ยค่ะ ไม่มีน้ำเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะคะว่าจานเด็ดของชุมชนท้ายวัดหลวง Soft Power นี่ห่อหมก ห่อหมกปลานะคะ เราเรียกสั้นๆว่าห่อหมกปลาเป็นส่วนผสมของปลากาย เนื้อปลากายกับเนื้อปลายี่สก
ค่ะ
ที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือกะทินี่นะคะ หัวกะทิที่เราใช้หยอดหรือใช้เป็นส่วนผสมนี่จะเป็นกะทิคั้นสดจากมะพร้าวไม่มีส่วนผสมไม่มีส่วนผสมของน้ำนะคะ
ค่ะ ไม่มีเลย
แล้วก็เดี๋ยวเรามาทานกันเลยได้ไหมคะเนี่ย
ได้เลยค่ะเชิญเลยเชิญทุกท่านเลยค่ะ
หิวมากแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ วิธีการรับประทานนะคะข้าวสวยร้อนๆหนึ่งจาน นี่นะคะ เนื้อห่อหมก จิ้มไปเลยนะคะ นี่เนื้อปลาเด้งออกมาเลยนะคะ นี่เด้งออกมาเลย เราจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่า จะทานเฉพาะห่อหมก อย่างเดียวก็ได้ ค่ะ และนี่ก็คืออัตลักษณ์ท้องถิ่นนะคะ Soft Power ของเทศบาลเมืองปราจีนบุรีสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นเมนูจานเด็ด ห่อหมกปลานะคะ ของชุมชนท้ายวัดหลวงนะคะ เป็นจานเด็ด Soft Power สำหรับเดือนนี้นะคะห่อหมกชุมชนท้ายวัดหลวง
เป็นยังไงบ้างคะ อาหารพื้นถิ่นของชุมชนท้ายวัดหลวงห่อหมกในวันนี้ โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมาก รวมถึงที่มาวิธีทำก็ไม่แพ้ที่ใดเลยนะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองสัมผัสอาหารพื้นถิ่นแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะ เทศบาลเมืองปราจีนบุรีจะมีรายการแบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันไปอีกถึง สิบหก ชุมชนนะคะ มาคอยดูกันค่ะว่าอาหารพื้นถิ่นของแต่ละชุมชนจะมีอย่างไรมีเสน่ห์แบบไหนให้ทุกท่านได้รับชมได้รับติดตามกันนะคะ ถ้าท่านใดชอบฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองปราจีนบุรีกันด้วยนะคะ ติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆ และรายการเด็ดๆ ที่ทางเทศบาลเมืองปราจีนบุรีจะนำทุกท่านไปรับชมกันค่ะสำหรับวันนี้ ขออนุญาตลาทุกท่านไปรับประทานห่อหมกของชุมชนท้ายวัดหลวงก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ